เอิร์ธปาซาครอนส่ง500ดาว ขอสายดังครับ
ได้เลยครับผมรอดูเลยนะครับผมเอิร์ธ ไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวจัดให้ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะยัด dunk รัวๆนะครับ เราจะไม่ใช้ท่าอื่นเลยเราจะ dunk อย่างเดียวนะครับวงนอกเราเล่นไม่ได้นะครับมันไกลแป้นเกินไปนะสายตาเราไม่ค่อยดีนะครับเราต้องเข้าไป dunk ใกล้ๆนะมันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับพี่ชอบใช้ skill dunk นะมันรู้สึกสะใจดีเล่นแล้วมันสนุกนะครับพี่ก็เลยใช้ rune dunk นะครับอย่างที่บอกครับ rune มันไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่พี่ชอบมันที่สุดนะพี่เลยใช้นะครับตาไหน rune ไม่ทำงานนะครับผมโดนตบสนิทกับพื้นเลยแหละรักพื้นเป็นพิเศษนะครับนอนกอดรัวๆตอนนี้เราจะทำคอนเทนต์นะครับลิงจะไม่ใช้ท่าอื่นเลยนะครับจะใช้แต่ dunk อย่างเดียว เอิร์ธส่งมา500ดาวนะครับจัดไป เฮ้ยเจอทีมด้วยครับข้างเขาตั้งชื่อเป็น AK นำหน้านะครับ ประเทศอะไรสักอย่าง ประเทศอะไรไม่รู้อันนี้มาเลเซียหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะณัฐวุฒิ พี่อ่านแล้วก็งงเหมือนกัน ถ้าชนะผมให้200ดาวเอาวะตั้งใจเล่นนะครับผม เอิร์ธมาเปจัดเต็มเลยนะส่งมา500ดาวนะครับจะดูคอนเทนต์ลิง dunk รัวๆนะครับ ถ้าชนะบวกให้อีก200ดาว
ナイスパス。ナイスパス。
จัดไปก่อนลูกแรกนะครับ 2แต้มฟิลิปปินส์อ๋อข้างเขาฟิลิปปินส์นะครับเจอทีม
また決めたぜ。
AK นะ AK น่าจะย่อมาจากอากรานะครับอันนี้ โดนเลยครับ จัดไปก่อน 4-0 อ้าวแล้วยังไง stream ค้างเฉย เอาเน็ตตัดนะครับจังหวะนี้ โอ้ยังเซ็งเลยอ่ะ เน็ตตัดเดี๋ยวต้องรี ไอ้นี่ใหม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวจัดให้นะ โดนเลยครับ มาละ โอ้โหขาดจังหวะเลยขาดตอนเลยนะครับเมื่อกี้เน็ตตัดนะครับผม อุ้ยโดนตัดบอล ไม่ทันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวยครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ขึ้นมาก่อน ขอบคุณที่ติดตามครับ
俺が海南のリバウンダーだ。ナイス。
ภาพมายังใครดูอยู่พิมพ์บอกพี่หน่อย
どうだ、また決めたぜ。
ตอนนี้ทำคอนเทนต์นะครับ จะกด dunk รัวๆนะครับลิงนะ จะใช้แต่ skill dunk อย่างเดียวนะครับ จัดไปดิครับ
俺こそスーパールーキーだ。
ขอบคุณที่ติดตามครับ มาแล้วโอเค ขาดตอนเลยนะเมื่อกี้ เน็ตตัดพอดีนะครับ เอาล้มอ่ะ ล้ม2คน มากี่แดดล้ม2คนเลยอ่ะ dunk ไป7ลูกนะ ขอบคุณที่ติดตามครับ
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
จัดไป8 ลูกนะครับ เราจะ dunk ให้คุ้ม500ดาวนะครับ ที่คนดูส่งมาให้นะครับ โดนเลยครับ จัดให้
俺こそスーパールーキーだ。
ขอบคุณที่ติดตามครับ นึกว่าไม่ลงนะ 18-10 จัดไป ขอบคุณที่ติดตามครับ ยืนเชียร์เราก็ดังให้ดิครับ โดนไหม โอ้โห ตำแหน่งไม่ถูกต้อง
よし、乗ってきたぞ。
ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวยครับ
どうだ、また決めたぜ。
เสียดายนะครับ เมื่อกี้เน็ตตัดไปแป๊บนึงนะ
落ち着け。
โอ้โห สวย จัดไปดิครับ ตำแหน่งไม่ถูกต้องอีกแล้ว สวยครับ
どうだ、また決めたぜ。
จัดดังไป 13 นะครับตอนนี้ทำคอนเทนต์อยู่นะครับ ลิงดังรัวๆนะครับ เอิร์ธส่งมา 500 ดาวนะครับ อยากดูคอนเทนต์ลิงดังรัวๆนะครับ
うん、いい感じだ。
26-16 จัดให้ดิครับ
どうだ、また決めたぜ。
待ちくたびれましたよ。
โอ้โคตรสวย
容赦するなよ。しつこいな。
どうだ、また決めたぜ。
สวยครับ
容赦するなよ。
จุนหล่อเท่
ナイスパス。ナイスパス。
ลงๆเน้นๆไป ดังไป 16 ลูกนะครับ เพิ่งหาเพจเจอ โอ้โห แล้วเรา เขากดยอมแพ้ก่อนนะครับ เมื่อกี้คือคอนเทนต์ลิงดังรัวๆนะครับ ลิงรูนดังนะ จัดรูนดังแบบจัดเต็มนะครับผม เอิร์ธส่งมา 500 ดาวนะครับ เพื่อคอนเทนต์ลิงรูนดังนะครับ จัดดังรัวๆนะ ไม่ใช้ skill อื่นเลยนะเมื่อกี้ ขอบคุณที่ติดตามครับ ก่อนแรกเขายื่นเชียร์เรา AM เขาแบบสู้ๆสู้ๆประมาณนี้นะให้เราดังนะครับ โอ้โหขอบคุณมากครับเอิร์ธขอบคุณ200ดาวนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
เอิร์ธปาซาครอนส่ง200ดาว
ถ้าได้ดาวเราจะเอาจริงทุกตานะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับเอิร์ธ เป็นคอนเทนต์ที่พี่ชอบที่สุดเลยอันเนี้ยคือตั้งแต่ทำFacebook Live มานะคืออันนี้คือชอบที่สุดนะครับเป็นคอนเทนต์ที่แบบ รู้สึกมีความสุขสุดที่ได้ทำนะ